ไป พร้อม
เฮ้ยกูได้ยินเสียงผู้หญิง
เสียง
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยพี่เงียบๆดิเงียบๆดิเงียบ
โอ้160แชร์เองทุกคน
ทุกคนแป๊บนึงพี่ไม่ได้แล้วก่อนเดินขอแชร์ก่อน ใครยังไม่ได้แชร์ผมให้เวลาพี่แชร์ก่อนแชร์หน่อยได้ไหมเนี่ย100 กว่า ผู้รับชม700 กว่าท่านนี้คนแชร์100 กว่าท่านพี่แสดงว่าพี่ไม่เห็นหมุดผมมาสิ ถ้าเห็นอยู่กดให้หน่อย อะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะ กูได้ยินเสียง อะไรวะ
บี มีใครเดินเข้าไปอะบี มีใครเดินเข้าไปอะ ไอ้เชี่ย ตามมาอย่างนี้เลยเหรอวะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เนี่ยเดินตามไปเลยเดินตามไปเลย
ใครอ่ะ
ครูไม่ได้คิดตอนแรกก็ไม่ได้กะจะเดินเข้าไปก่อนเลยนะทุกคนแต่เราเห็น
กูไม่กล้าเข้าไปแล้วใคร
แป๊บนึงนะบีกูกลัวความปลอดภัย
เป็นดำ
พี่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นผี พี่ผมก็บอกพี่ไม่ได้หรอกพี่ดูเอา
โอ้แชร์160
ตอนนี้ยอดแชร์ยังไม่มีใครกดแชร์กันเลยพี่ช่วยกันแชร์หน่อยได้ไหมอะไร
ได้ยินเสียงของ
มึงได้ยินเหรอ
เสียงก๊อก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 
ไหวนะพี่
ไหวอยู่
ไปไหวไป
ไหวถ้าไม่ไหวเดี๋ยวบอก
โอเค กูจะให้มึงทำภารกิจหน่อยเว้ย
ทำภารกิจอะไร
ก็มันมีเปียโนไงก็ต้องเล่นหน่อยว่ะ
เมื่อกี้กูเล่นแล้วไง
เอาทางเพจเขายังไม่เห็นเลย
โอ้ยเหี้ย
เอา800 กว่าท่านพี่ขอหัวใจให้บีคนละดวงเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแหกปากขอประทานโทษ กูตกใจเสียงอะไรวะ
กูไม่รู้ ดูอยู่นี่
ขอให้ไม่ใช่เสียงแก๊สระเบิดก็พอแล้วไปเข้าไปต่อ
เออไอ้เหี้ย
เข้าไปต่อ วันนี้ก็เป็นวันเกิดผมด้วยนะทุกคนนะฝากกันกดไลค์ขอหน่อยได้ไหมถือว่าขอวันเกิดแล้วพี่นะฝากแชร์ให้หน่อย ฮะ มึงได้ยินปะ พี่เราได้ยินเสียงเปียโนมาจากในห้องว่ะ แล้วเมื่อกี้นี้เราเห็นเหมือนมีร่างดำเดินเข้ามาทางห้องนี้ หรือว่าจะเป็นร่างของเจ้าของเปียโน เป็นร่างดำนะทุกคนเอ้ย เฮีย
เป็นไร
ตกใจดิเฮีย
ใจเย็นเลยหรอ
อะไรวะใครอะ เหมือนมีอะไร เป็นเศษเหมือนมีอะไรเหยียบแล้วมันหล่นมาใส่หัวกูอะกูตกใจเมื่อกี้
กูก็ตกใจไปด้วย
เอาพี่ๆ900 กว่าท่านพี่ดันไลค์ดันแชร์ไปนะ
อะไรอ่ะ
มีใครไหมครับ กูน่าจะคิดไปเองเฮ้ยแต่เสียงมันไม่หยุดเลยว่ะ พี่เสียงเปียโนไม่หยุดเลย
อะไรวะ
แต่กูก็ไม่เห็นอะไรนะแต่กูเห็นจริงๆว่ามันมีฝุ่นเหมือนมีอะไรเหยียบอยู่เนี่ยริมขอบอะแล้วมันเศษมันหล่นใส่หัวกูอะ
ใช่เหรอแป๊บนึงส่องดูดิ
แต่เสียงเปียโนแม่งก็ยังดังไม่เลิกเลยอะ
ใครอะ
เนี่ยแต่ส่องดูไม่มีใคร
ใครอะ
ส่องดูแล้วไม่มีใคร พี่เดี๋ยวไปไอบีเสียงมันยังไม่เลิกเลยเราต้องเข้าแล้วอะ ทุกคน ไปกันต่อ เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องเลย ทุกคนใครอยากให้บี ไปนั่งเล่นเปียโนกด
อุ้ย
เฮียบี อะไรหล่นลงมา
เฮีย
กูก็ไม่ได้ทันมองว่ะ
กูไม่รู้ เฮ้ยเฮียมาแล้วอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ ใครเปิดอ่ะ
มาแล้ว
ใครอ่ะเจ้าของเปียโนเหรอ
ไม่มีใครเลย
อะไรอ่ะ
กูไม่รู้เลย
เฮ้ย ใครอะครับ มีดูนู่นนี่บี
ดูอะไร
ร่างดำๆอะมึงเห็นปะ
ไหนวะ เฮ้ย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 นั่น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 
มีร่างหลังกระจกมีหลังกระจกหลังกระจก มีหลังกระจกพี่มึงใครอะ หลังกระจก
ใครอะ
เฮ้ยพี่ พนักงานที่นี่เปล่าวะมีใครมาแกล้งเปล่าวะ พี่ผมมาทำงานนะพี่นะ เฮ้ย ใช่คนปะวะพี่มึงไปดูดิกูก็ไม่ชัวร์ว่ะแต่เดี๋ยวกูดูให้ก่อน ใครครับเฮ้ย
ช่วยกันไงแม่
เสียงว่ะทุกคน มึงจะลองอีกแป๊บนะ
อืม
กูว่าความปลอดภัยดูก่อน ใครครับ มีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหล ตอบหน่อย please กด มีใครอยู่ไหม ไม่มีว่ะไอ้บี เฮ้ย
วิ่งยิงมึงเดียว
มึงได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยิน
กูก็นึกว่ากูได้ยินคนเดียว
เสียงฮืออะไรไม่รู้
ปลอดภัยบี ที่เราเห็นไม่ใช่คน
อ้าวเหี้ย
เชื่อ กูตอบได้คำเดียวไม่ใช่คน อะไร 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 อะไร
เหี้ยอะไรเมื่อกี้
อะไร เข้าดังมึงพอดีเลยใช่ไหม
กูตกใจเหี้ยอะไรมันพุ่งใส่หน้ากูเมื่อกี้
กูก็มองไม่ทันแต่เมื่อกี้กูเห็นในกล้องเก็บภาพมึงได้เต็มๆเลยเมื่อกี้ ว่ามึง หน้าหงายอะเมื่อกี้
ก็ไม่มีอะไรพุ่งใส่หน้ากูอะกูตกใจ
เหมือน ใครอะวิญญาณ
ดำๆพุ่งใส่หน้ากูเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะบีมึงลองส่องที่กระจกนั่นดิ มันเหมือน หัวหรืออะไรอะ น่ะหลังกระจกอะบี พี่เจ้าของหรือดวงวิญญาณที่ตายที่นี่หรือเปล่าครับ
ใช่ปะวะ
ถ้าพี่เป็นคนทำไมผมหาพี่ไม่เจอครับ
กูว่าใช่
ใช่
กูว่าใช่
ใช่
ไอ้เหี้ยไม่ไปด้วย
ใช่
ไม่ไปด้วย
เฮ้ยเหมือนจะยืนเหมือนจะสู้เลยว่ะบี
ไม่ไปด้วย
ขอบคุณสำหรับ 99 ที่กดถูกใจกันเข้ามานะครับทะลุร้อยกันเข้าไป เฮีย หวงอะไรนักหนา เฮียตายไปแล้วมึงหวงอะไรเนี่ย ฮะ มึงเอาไปได้ไม่หนักขนาดนั้นน่ะมึงตายมึงเอาไปได้ไหม ขี้เหนียวจริง เล่นแม่งเลยเดี๋ยวเล่นของมันเลย
มึงเล่นดิมึงเล่นดิมึงเอาดิ
เดี๋ยวมึงส่องมึงส่องได้ปะเดี๋ยวกูจะเข้าไปลองเล่นดู กูเข้าไปแล้ว กูจะเข้าไป
เฮ้ย
ไม่มีอะไรโอ้ เห็นไหมกูนะ
เห็น
ไม่เปิดไฟอ่ะ
มึงแป๊บนึงดิ เฮ้ยเหี้ย อ๋อนี่เจอแล้ว ว้ายเหี้ย ใครอะ ใครเดินตัดไปอะเมื่อกี้ ใครเดินตัดไป กูเห็นเมื่อกี้ อย่าออกมานะอย่าออกมานะ อย่าออกมานะ เออ เฮ้ยเหี้ยสัตว์ เฮ้ย เหี้ย เหี้ย ฮะ
มึงส่องได้ยัง กูจะได้เล่นเป็นน้องมึงรู้
ไอ้แน็กแล้วข้างหลังมึงข้างหลังมึงข้างหลัง อุ้ยเหี้ยหายหาย อุ้ยหายไปแล้ว หายไปแล้ว หายไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าออกมาหากูนะ อย่าออกมาหากูนะ อย่าออกมานะ แน็กแน็ก โอ้โหแน็กแน็กไอ้แน็ก ไอ้แน็กไอ้แน็ก ไอ้แน็กออกมา แน็กแน็ก อุ้ยเหี้ย ไอ้แน็กออกมา ไอ้แน็ก แน็ก แน็ก
เป็นอะไร
ไอ้เหี้ยใครคุมมึงอยู่
คนป่วยไข้ยังไม่หายเลยเนี่ย
ใครคุมมึงอยู่
ใครคุมกู
คุมมึงเล่นเปียโนอ่ะ จริงๆเอาไม่ออกอะไร ใครคุมมึงเล่นเปียโน
กู ได้ยินแต่เสียงมึง กูได้ยินแต่เสียงมึงโวยวายเนี่ยมึงเจออะไร
เนี่ยเขาเห็นกันเต็มเลย
เห็นอะไร
เป็นเงาดำเกาะหลังมึง
กูนั่งเล่นอยู่คนเดียวกำลังดูเพลงมึงได้ยินไหม
เฮ้ยเห็นจริงเห็นจริงเห็นจริงพอส่องไปทีไม่มีแล้ว
มีคนจับกูเหรอ
ไม่รู้จับหรือเปล่าเหมือนคุมหลังมึงอะ
แต่กูรู้สึกว่ามันมีอะไรเย็นๆอยู่แต่ทั้งในห้องมันไม่มีลมเลยนะมึงดูเหงื่อกูดิ
มันคุมหลังมึงเลย
แต่มันมีอะไรเย็นๆอยู่ตลอดอะ
คุมหลังมึง
มา
ว้าย
ไอ้เหี้ยหลังกระจกพี่
อุ้ยดอก
หลังกระจกหลังกระจกพี่เอ้ย กดพ่อกดแม่ อีพ่ออีแม่
เฮ้ยขยันโผล่จังเลยตรงนี้ไอ้เหี้ย
มึงก็ขยันส่องจริงเลยไอ้รูเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูก็ตกใจ
มึงขยันส่องมันก็ขยันโผล่
อยู่ไหนวะว้ายเหี้ย
อะไรอีกแล้ววะเนี่ย
สัตว์เอ้ยกูไม่เดินแล้วไอ้เหี้ย
มึงเป็นอะไรเนี่ย
เหี้ย
มึงไหวนะ
แม่งนี่เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันไม่ใช่ฤทธิ์ของยามึงกินยามาใช่ไหม
ไม่ใช่
มันไม่ใช่ฤทธิ์ใช่ไหม
ไม่ใช่เมื่อกี้อะไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้กูอยากจะถามมึงอะไรแต่ตอนแรกเราเจอเหมือนมีล่ามดำอยู่หลังกระจก
มึงเห็นปะ เมื่อกี้เป็นมือเลย
แต่กูเห็นมึงเจอเยอะจริงๆเลย
มือเลยเมื่อกี้มือเป็นมือ
มือ ไม่มือแล้วล่ะ
อะไร
น่าจะไม่มือแล้วเหมือนจะมาเป็นตัวแล้วล่ะบี
อะไรวะ
มึงดูที่เปียโนดิ ขอหาพ่อมึงเหรอแล้วมันก็หันมา
อุ้ยหัน อุ้ยหัน
โอ้ยพี่
อุ้ยพยักหน้าด้วยเฮีย
มันหันมาไอ้เหี้ย
พยักหน้าด้วย
แล้วมึงขอทำไมอ่ะ
หายไปไหนแล้ว
สัตว์สิงเปียโนเข้าไปแล้ว
ไม่รู้
อยู่ไหนครับ
สวัสดีค่ะ ว้ายเฮีย
อะไรอีกแล้ว กูว่ามัน เฮ้ย เฮ้ย
เฮียหลายรอบแล้วนะมึงอะ
อะไร
หลายรอบแล้วนะ
มึงชี้ใครอะ
แม่งมาตรงนี้หลายรอบแล้วนะ ไอ้ตรงช่องว่างๆเนี่ย
เหรอ
แล้วมึงเป็นไร
ฟัง
เป็นไรวะ
เปล่าไม่มีอะไรบี
โอ้ย
เฮ้ย ใครอะ ใครอะ เฮ้ย
ต้องเปิดแล้วแหละ
ทุกคนตอนนี้ใครยังไม่แชร์ฝากแชร์หน่อยพี่
ต้องเปิดแล้วแหละ
ผมไม่พูดบ่อยนะพี่นะแล้วก็ไม่ส่งสติกเกอร์นะพี่นะ ดันคอมเมนต์กันมาได้
มันเปิดออกได้ปะวะ
ขอบคุณคนที่อวยพรวันเกิดทุกท่านนะครับผมครับ
อุ้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ยอะไรอะ
สัตว์เอ้ย เหี้ยเอ้ย
ซ้ายขวาเลยเหรอวะ
เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ดังตก
เปิดแล้วบีเปิดแล้ว
อ๋อมันเปิดเข้าเมื่อกี้กูเปิดออกอ๋อ
เปิดแล้ว หลังประตูไอ้เหี้ย
กูเปิดผิด กูเปิดผิด
ไอ้บี
ไอ้เหี้ยกูเปิดผิดกูเปิดผิด
เหี้ย มึงเปิดพี่
ก็แค่กูเปิดออกไงมันก็บอกอะไรอ๋อเปิดเข้า
อ๋อ มันก็เลยออกไม่ได้
เออไม่รู้
แม่งนั่งทำปีเลยเห็นปะ ทุกคนเห็นปะ
แน่
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
อ๋อนี่เปิดออกแล้วไอ้เหี้ย
ไหน
เปิดออกแล้ว
เปิดออกแล้วเหรอ
แล้วอยู่ไหนอะ
แน่จริงเดินออกมาดิ โธ่ แม่ไม่กล้าหรอก
แล้วมันคาได้ไงวะประตู
อ้าวทำไมประตูมันค้างอ่ะ ทุกคนประตูแม่งค้างเลย แม่งค้างเลย เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ไม่รู้
อะไรนะ อะไรนะพี่ เปียโนเขาเห็นตรงเปียโนกันหมดเลย
เป็นหนูก็ใช่ไงเห็นนี่
พี่ก็คือจุดที่ทำไมเปียโนถึงอยู่ในห้องเนี้ย และที่เนี้ยมันคือ โรงงานร้างแล้วห้องนี้ก็คือเป็นห้องที่มีเปียโนที่ เขาจะได้ยินเสียงมันลอยตอนกลางคืน
พวงอะไรมึงเอามาห้อยไว้หรือเปล่า
ห้อยอะไรอ่ะอ้าว
พวงอะไรมันห้อยอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่บี มันอยู่ที่เปียโนมันอยู่ที่เปียโน
มันห้อยอยู่ที่เปียโนไม่ใช่เหรอ
สัตว์มันห้อยได้ไง ใครห้อยอ่ะ ห้อยกับอะไรอ่ะ เฮ้ย
อะไร
มันลอยอยู่
ไอ้เหี้ยล่วงไปแล้ว
ล่วงลงแล้ว
ล่วงไปแล้วมั้งน่ะ
เฮ้ย
เสียงประตูประตูเปิดเฮ้ย
อะไร
ประตูเปิดประตูเปิด
เข้าเลยพี่เข้าเลยเข้าห้องเลยสัตว์หลายรอบแล้วเข้าเลยชัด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 เจอต้องเจอตรงไหนตรงไหนเอาอยู่สักมุมอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนแล้วอยู่ไหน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 อะไร
เหี้ยเหม็นเหี้ยอะไรวะ โคตรเหม็นเลย เหม็น
มีกลิ่นนะมีกลิ่น
กลิ่นเหี้ยอะไร
กลิ่นได้กลิ่นได้กลิ่น มีกลิ่นนะทุกคน
กลิ่นเหมือนขี้หมาไอ้เหี้ย
มีใครอยากขี้ไหม มีใครอยากขี้ไหมไหนดูตีนี่ ไหนดูตีหน่อย
ใครอยากขี้ไว้เหี้ย
ไหนดูตี ไหนดูตีนี่
แค่กลิ่นขี้หมา
มีไหม ไอ้นี่
อะไรไอ้เหี้ย ใคร
ไม่รู้ ไอ้นี่ออกจากห้องมาได้ไหม
มึงดูใคร
ไม่รู้
มึงดูเขาตีใครเมื่อกี้
ไม่รู้เหี้ย ออกจากนี้
ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
ออก
อะไรอะไร
ถอยก่อนถอยก่อน
มึงดูใครเลยเมื่อกี้ ตีนใครวะ
ไม่รู้ใครยืนข้างกูเหี้ย
แล้วมึงขอดู
กูทันมองพอดีเลยจ้ะ
ไอ้เหี้ยขอดู
มึงน่ะมึงเล่นไปเลยคนเดียวอยู่คนเลยคนเดียว กูเดินก่อน นี่ทุกคนแล้วมึงรู้อะไรจุดหนึ่งเปล่าที่เฮ้ย เสียงนั่นไงเสียงมาจากตรงนั้นจริงด้วย มีคนเคยโดนฆาตกรรมมาแล้วไปหมักอยู่ไปหมกอยู่ใน ไปหมกอยู่ในนั้นน่ะ
มึงไปคนเดียวเลยไอ้เหี้ยกูไม่ไปแล้ว
บี มึงไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวนะ
ขำเหนื่อยเลย
มึงนั่งพักก่อนเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเข้าไปก่อน เพื่อนๆให้พี่พักก่อนนะสวัสดี 1,400 ท่านนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยนะครับทุกคนนะยังไม่ได้หมดเวลาเป็นเท่านี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดที่เขาบอกว่าเคยโดนมีคนโดนฆาตกรรม แล้วเอาร่าง มาหมกอยู่ เฮ้ยเสียงอยู่ใส มีเสียงมาทุกคน มีเสียง ไปและรู้สึกว่าเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าจะเจอหรือเปล่า ว่ามันเป็นเหมือนตู้คอนเทนเนอร์ใช่ปะวะ น่าจะนั้นนะพี่ น่าจะเดี๋ยวลองเดินเข้าไป ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อวยพรวันเกิดกันเข้ามานะครับขอบคุณนะครับผมนะ แล้วถ้าขอของขวัญวันเกิดหน่อยได้ไหมฝากกดแชร์เนี่ยคนละ1แชร์เนี่ย 1,400 ท่านเนี่ยวันนี้ขอสัก 1,000 แชร์ได้ปะ ขอได้ปะ รายนี้ผมขอนะขอวันเกิดเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยพี่1 ปี 1 ครั้งพี่ฝากแชร์ขอแชร์หน่อยได้ไหมเนี่ย 1,400 ท่านผมขอคนละแชร์ ถึงแล้วเหรอ กูพูดแป๊บเดียวเองนะ กูเดิน เสียงใครอะ พี่ที่ถูกฆาตกรรมตุยตรงนี้ไหมครับ มันมีเสียงวะเสียงมาจากไหนวะ จับแม่งทำเมียเลยถ้ามันเป็นผู้หญิงเนี่ย เดี๋ยวจับให้เลยพี่ นี่ไง นี่ไงมีเสียงมีเสียงเนี่ยพี่เขาแรปไว้ เพราะว่ามัน มีเหตุไง คือมีคนเอาร่างอะ มาฝังหรือว่ามาแอบมาอำพรางอยู่ในที่เนี่ยพี่ เสียงมาจากไหนวะ ขอดูในห้องเลยนะ อุ้ยมันเป็นเหมือน แบบเป็นห้องไม้ เป็นไม้ ใครเคาะวะเสียงใครวะ ทุกคนเหมือนมีเสียงว่ะ ฝากแชร์หน่อยทุกคนฝากแชร์หน่อย ใครครับ พี่ถ้ามีอยู่พี่เดินออกมาได้เลยนะพี่นะ ถ้าเดินอยู่ผมเห็นเหมือนเงาอะหลังประตูอะถ้าใช่พี่พี่ลองออกมาหน่อยนะ ถ้าพี่ไม่ออกผมเข้าไปนะ ผมถือว่าผมขอแล้วนะเดี๋ยวผมหาประตูก่อน ต้องเข้าไปเลย เข้าตรงไหน นี่ไง โอ้โห ว่าไม่ใช่ทางนี้ว่ะ ว่าเปิดประตูเข้าได้อ๋อ ประตูอยู่ไหนวะ เขาบอกมีประตู เดี๋ยวขอหาประตูแป๊บพี่ ขออนุญาตหาประตูแป๊บ ประตู นี่ไงประตู อ๋อ อย่าบอกนะกูต้องปีนเข้าไปอ่ะ อย่าบอกนะว่าผมจะต้องปีนเข้าไปอ่ะทุกคน อ่ะก่อนผมจะเข้าไปในนี้นะครับ มันน่าจะลำบากนิดนึงนะครับ ขอกำลังใจใครที่ดูอยู่นี้ ขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคนละหนึ่งแชร์แล้วใครอยากให้เราเข้าไปดันคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะเข้าไปพี่แชร์ให้เราหน่อย มันน่าจะมีทางเดียวที่เข้าเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปเดี๋ยวส่องอีกทีนึง เพราะว่าเราก็กลัวมีพวกสัตว์ร้ายอันตรายส่องก่อน มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม เฮ้ยอะไรวะ อะไรตัดหน้ากล้องกูไปวะแป๊บนึงไอ้นี่มันบางมันมัวพี่ เออชัดเลย ชัดแล้วพี่ชัดแล้ว ใช่ปะวะ หรือว่าเป็นพวกหมอนพวกผมมันทับอยู่ เดี๋ยวนะพี่ ผมก็ยังไม่ชัวร์ เออมันเป็นเงาไว้นี่เปล่าพี่พวกเงาผ้าห่มอ่ะหรือเงาหมอนอ่ะที่เขาวางอยู่อ่ะ ไอ้เหี้ยเงาเหี้ยแล้วมันจะเฮ้ยพี่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เงาแล้ว ขยับได้ด้วยว่ะพี่ มันห่อทั้งคันน่ะ แล้วใครข้างในอ่ะ นี่กูต้องเข้าใช่ไหมเนี่ย พี่เพื่อน แชร์ยังพี่แชร์ยังเฮียดูหน่อยตอนนี้ยอดแชร์เกิน500ยัง พี่ผมขอนะพี่นะ ถือว่าเป็นวันขอวันเกิดครั้งหนึ่งฮะ ไหว เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในก่อน เพราะเราต้องปีนเข้าไป แต่เราเห็นเหมือนมีร่างนั่งอยู่อ่ะ ใครเหรอครับ มีใครอยู่ไหม พี่เจ้าของรถอยู่ไหมครับ ทำไมกูเห็นอีกแล้ววะ พี่ตายตรงนี้เหรอ พี่ตายตรงนี้เหรอครับ กูแข็งเลยกูก็พยายามส่องให้มึงแล้วนะเว้ยพี่ๆเพื่อนๆก็เต็มที่แล้วสั่นไปหมดแล้วตอนนี้ ที่เข้าแม่งเลยสัก เข้าใจอ๋อนี่ไงเปิดได้ โง่ตรงนาน ควายจริงๆเปิดได้ก็ไม่บอก ก้าวเข้าไป ขอให้ข้าพเจ้า เหยียบ ภูตผีปีศาจที่นี่ ถ้าท่านยังอยู่ก็ออกมาให้รู้ให้เห็นไม่ส่งสติกเกอร์นะครับป้านะ ถ้าพูดดีๆเจ้าจะเป็นพี่กันนะ โอ้ยโอ้ยผมขึ้นมาแล้วตอนนี้มันโยกโยกไงไม่รู้อะเหมือนมีสปริงเหมือนมีสปริง นั่น ไปไหนเฮ้ย มันไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้วอะเดี๋ยวผมจะลองนอน ดูลองนอนเหมือนที่เราเจอ เดี๋ยวผมจะลองนอนดู มันน่าจะสบายทุกคนเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ว่าที่นี่มันสบาย สัตว์ น่าจะสบายเหมือนกูแหละ เฮ้ยนะครับนะ แล้วเมื่อกี้ ข้างผมไปไหนแล้วครับ เมื่อกี้เราอยู่ข้างกูพี่ใครอยู่ข้างกูพี่ กลับก่อนนะกลับกล้องก่อน ไม่ไหว นั่งเหมือนเขาน่าจะต้องตายตรงนี้แหละน่าจะเป็นจุดตายของเขา เดินแค่นี้ก็เมื่อยพออยู่แล้ว โอ้ย กูยันนะ กูยันนะกูบอกให้กูยันจริงๆนะไอ้ กูบอกให้เขาเต็มคอรอบเต็มแข้งเต็มสติงเลยนะกูบอกให้ มึงเข้ามุมเลยนะ กูตายสองรอบเลยนะ มึงจะตายรอบเดียวหรือมึงจะตายสองรอบ พี่ฝากแชร์กันหน่อยนะครับระหว่างที่ผมกำลังส่องอยู่นี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินเร็วเดินเร็วเดินเร็วโยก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 เลยโยกโยก โยก เอ้าใครจะไปกับกู ใครจะไปกับกู ไม่ไปพี่ไม่ไปไม่ไปไม่ออกไม่ออก ไม่ออกมาออกมาไป ขังแม่งเลยไอ้สัตว์แรปแรปแรปเอ้า ใครขอ ใครขอ โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ย โอ้ย ผมออกมาแล้วนะ ผมออกมาแล้ว ไม่ต้องตามผมก็ได้ไม่ต้องตามผมขนาดนี้ก็ได้ บีไอบีมึงดูดิไอ้เหี้ย ไอสัตว์มึงดูดิเฮียดูเลย กูจะติดกำแพงอยู่แล้วไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ โอ้ยเข้ามุมไปมุมหนึ่ง มาดิ โอ้ไฟก็ไม่ชัดเลย เดี๋ยวกูไปซื้อไฟที่จีนก่อนหรือ พี่เพื่อนๆใครขายไฟฉายที่คิดว่าชัด ส่งมาให้ผมอ่ะ กำลังเดินไป เดี๋ยวกูถอยก่อน อุ้ยอะไรอ่ะ โอเค เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ใครอ่ะ เสียงใครวะ เฮ้ยมันมีเสียงเดินตามกูเลย ไป ขอวิ่งหน่อย